นี่สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
มันตีมันมีเนี่ย
ช่องเฒ่า เสียงหล่อนะครับวันนี้เฒ่าเสียงหล่อจะ
มันมีเนี่ย
มาทำปลาจ่อมปลาส้มนะครับ อันนี้ปลา บอกหรือว่าปลาบอกซอยนะครับ นี่ครับ
เออเนี่ยปลาซ่าปลาส้มกับตัวปลาต้องเม็ดไปกัน
แล้วก็ อันนี้นี่น้ำซอเข้านะครับ อันนี้ปลานี่นี่ผมถอดเกล็ดเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมก็จะเอาขี้มันออกก่อนครับ ครับขั้นตอนต่อไปผมก็จะเอาขี้มันออกนะครับ เป็นห้องว่าไส้ขี้ครับ เอาหางมันออกก่อนนะครับนี่ เอาหางออกก่อน นี่ครับ ทุบครับ ตัดหัวทิ้งไม่เอาหัวไม่เอานะครับ แล้วก็เอามาใส่ที่น้ำซาวข้าวครับอย่างนี้ นะครับตัดหางออกลึกๆหน่อยนะครับ นี่ครับมาใส่ที่น้ำซาวข้าว
เอามาแล้วนะ เอาเอาเอาหอมเจียวมาซาบะ
เพราะไม่มีใครทำ
หอมเจียวซาบะ
นี่ครับหลังจาก
มันโป่งหมดเลย
เอาขี้เอาอย่างออกแล้วนะครับเอามาแช่ น้ำซาวข้าวหรือว่าน้ำข้าวหมวกประมาณยี่สิบถึงสามสิบนาทีนะครับ ครับ ส่วนหัวนี่ผมก็เอาขว้างครับนี่เดี๋ยวไปให้มดแดงกินครับนี่ ส่วนหัวไปให้มดแดงครับอันนี้แช่ไว้ดีก่อนนะครับ ประมาณสามสิบนาที ครับนี่ครบสามสิบนาทีแล้วครับ ผมก็จะมาล้างทำความสะอาดนะครับ ครับ โอ้เสียดายครับตกเก็บหมดเลยครับ ครับ นี่ครับ ล้างให้สะอาดนะครับสองสามน้ำกันนะครับ นี่ครับ ถ้ามาล้างให้สะอาดมันจะขมครับ ครับนี่ครับหลังจากเอาออกจากน้ำเชาเข้านะครับล้าง ให้สะอาดครับสองน้ำสามน้ำครับ แล้วก็บีบให้สะเด็ดน้ำเลยนะครับเบอร์หมีครับ ขั้นตอนต่อไปก็ นี่ครับแค่นี้นะครับ สามอย่างกระเทียม เกลือครับเกลือนี่เป็นเม็ดนะครับเกลือเม็ดเกลือน้ำไม้เกลือป่นใจบ่ได้นะครับ แล้วก็ข้าว ข้าวเหนียวนึ่งข้าวสุกเนี่ยครับ ต่อกับมือนะครับยิบมือแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะครับถ้าบ่อันมันจะย้างครับ ครับมาถึงขั้นตอนเลยครับ อันนี้นะหลังจากว่าตำกระเทียมเรียบร้อยแล้วก็ เอาเขาตีล่างแล้วเขาใส่เข้าไปครับ นี่ครับ ข้าวเหนียวครับนี่โคกุ้นโคเฟ่นะครับ นี่ครับส่วนผสมแค่นี้นะห้ามใส่ชูรสครับใส่แล้วมันเน่าเลยครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะได้ ก้นสูตรกันได้ผสมแล้วครับ ครับ หลังจากก้นเข้ากันดีแล้วครับจิ้มพอนะครับ เอามันเค็มน้อยหนึ่งนะครับห้ามเค็มหลายนะครับ ถ้ามันพอดีนี่มันก็จะเน่าจะเหม็นเหมือนกันนะครับเอาเค็มน้อยหนึ่งครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปก็บรรจุขวดครับต้องใช้ขวดแก้วโหลแก้วนะครับ ครับบรรจุแล้วครับ เอาพริกเขาขั้นด้วยครับพริกเขาผสมด้วยครับนี่ อร่อยครับพริก ครับ เสร็จแล้วครับ เก็บไว้นอกตู้เย็นสองคืนนะครับ หลังจากนั้นไปก็เอาไว้ในตู้เย็นนะครับ แค่นี้นะครับจบแล้วครับ มีไปช่วยทายก็ทายเอาคนเดียวมันก็นี่ครับ เสียน้ำเงี้ยมแล้วก็เฒ่า เสียงหล่อแล้วก็ลุงหนานประสงค์นะครับ อันนี้สูตรเด็ดครับถ้าบ่ล้ำบ่เอาสักบาทครับ ล้ำแน่นอน